เอาดัง ก้องกังวาน นี่ นะ มาฮอดแล้ว ช่วงเวลาเราสันเพลพอดี นะครับ ช่วงเวลาเราฉันเพลพอดี อ.วัดโพธิ์ นี่พี่น้องเลย
มาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ที่ นะครับ แจ้งเตือนเพื่อที่จะ
ตีกลองเพล ฉันเพล
ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
รอสักครู่หนึ่งพี่น้องเนาะ เราตีกลองเพลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา มาตามแนวทาง อ.วัดโพธิ์กันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอติดตาม แนวทาง อ.วัดโพธิ์กัน สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้แอดเดินทางมาตาม อ.วัดโพธิ์นะครับผมเนาะ สำหรับ อ.วัดโพธิ์ นะครับ สายขยันสายวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ เข้าตลอดทั้งปี นะครับ ห้าตัวอรหันต์ เดี๋ยววันนี้จะมีตัวไหนนะครับผม จับคู่ให้ สำหรับ อ.วัดโพธิ์นะครับ ไม่ให้เยอะตัวเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน สำหรับสายวิ่งสายรูดไม่เคยพลาด เลขวิ่งไม่เคยพลาด นะครับ ไม่เคยพลาดจักงวดนะครับ เลขวิ่งเพิ่น เดี๋ยววันนี้จะจับ ตัววิ่งตัวไหนกันนะครับ เดี๋ยวมา รอดูรอชมกันนะครับผม หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามนะครับ มาแล้ว เอาเลย มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วเราก็ใส่แล้วเด้ครับ กราบนมัสการครับ
เจริญ เจริญสุข
โอ้ เราว่า
เราบอกค่อยๆ เด้
มายามใดก็เว้าค่อยคือเก่า
มาฮอดแล้วก็บ่ลีลาเด้ มาฮอดแล้วก็ใส่
คันมาฮอดเราก็ว่าเฮ็ดให้ เราก็เฮ็ดให้โลด สูตรเราเฮ็ดบ่ยาก งวดว่าหันเขาวิ่งสาม
ฮะ
งวดว่าหันเขาวิ่งสาม เขาอีกคือเก่า วิ่งสามล่างว่าซั่นว่า
วิ่งสามล่าง
วิ่งสามล่าง
บ่ สามล่าง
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 เออ
มันจะมาแต่สามล่างไหม
มันก็ออก 32 เนาะ ถือว่าเข้า เนี่ยอาจารย์นี่สิมีอยู่ห้าตัวในวงกลม แต่อาจารย์จับบ่เบิดจักเทื่อ แต่จับเบิดนี่ว่ามันถืกเกือบทุกงวด อาจารย์จับให้บ่หลาย แล้วก็แยกให้พร้อม บนล่างพร้อมจังซี่นะ งวดนี้จับล่างให้ก่อนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ อาจารย์เขียนแล้วค่อยเบิ่งทีเดียว บนสามตัวนี่ก็ส่วนมากอาจารย์ก็จะให้หางเดียว โอ้ บาท
น้องเราบ่มี น้องเราบ่มีศูนย์บ่มีสี่ติดพ่อโตแล้วตัวนี้
บ่มีเลย
อ๋อ
แต่ละอาจารย์นี่มีศูนย์มีสี่มีหก
ไปมาหลายหมองเหรอมีแต่4กับ0นะครับ
แม่น
มาของอาจารย์วัดโพธิ์นี่บ่มี4กับ0พ่อโตเลย มันยังจากตัวแล้วบ่ครับงวดนี้ ฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่หก
บ่มีเลย โอ้ เอา
มีหกตัวเดียว
จับคู่
จับคู่
ตอนนี้บ่ครับ ห่วยก็มาให้หน่อยตัวให้หน่อยคักหน่อยแน่แท้
จับเพิ่มนั่น
ก็มาหน่อยคักหน่อยแน่แท้ นี่ ห้าตัวอรหันต์นี่เบิ่งห้าตัวอรหันต์เรา อยู่ในวงกลมนั่นแหละ มี7มี5มี6มี8 1 นี่จับคู่
เรื่องจะสูง ต้องไปทางเดียวกัน
8 1 8 7 3ตัวแล้วจับให้7 5 6ตัวเดียว วิ่งบนล่าง7กับ8นะครับ
อ่ะ
ถามว่ามักที่เราจับกับจับเอาเองเด้อ
เบิ่งกันเนี่ยเดี๋ยว
เด้อครับพี่น้องเด้อ
ขยับออกมาจากเราจักหน่อยมันสิได้ถ่ายง่ายๆ
นี่เอา ถ้า
นี่
ว่ามักที่ตามแล้วที่เราจับ
จับเอาเอง
เอาเอง
ตัวใดที่อาจารย์บ่ให้จับให้จับเอาเองในวงกลม
จับเอาในนั่นแหละ แต่เราก็จับให้น้อยหน่อยเนาะ
มี5 6 7 8โอ้เก็บสีไรเป็นอันนั้นได้ตัวน่ะ
เกือบเลี้ยงเด้อ
5 6 7 8กับ1เอามี1มาเสริม
ซ้ำนี่แหละเนาะ
บน7 5 6ล่าง8 1กับ8 7วิ่งบนล่าง7กับ8
ทำนี่
บ่มีอย่างไรเลขอาจารย์จับให้
จับ ถ้าพี่น้องบ่มักตามที่ เราจับ
เฮาจับเพิ่มบ่จักหน่อย
ตัวใดล่ะ
ก็จับตัวที่อาจารย์บ่ทันได้จับแล้ว
เอา
เอาเดี๋
จับเบิ่ง
ยวจับเพิ่มให้เบิ่ง อันในตีกรอบให้นั่น
คือจับเพิ่มเตี่ย
แอดมินจับเพิ่มให้
นี่บ่
ที่พระอาจารย์เราบ่ได้จับเนาะ
อ๋อ
ก็มี17 68 51แล้วก็61
นี่คือจับเพิ่มจาก
น่าจะครบแล้วในวงกลม เพราะว่าอาจารย์จับให้นี่3ตัวนี่มี7 5 6นี่ถ้าไปตัดออกมันก็มี2ตัวนี่ก็ได้7 5 7 6 5 6มันก็มีอยู่แล้ว แล้ว2ตัวที่อาจารย์จับให้ล่างนั่น8 1 8 7ที่เหลือก็มีแค่4หางที่แอดมินจับให้ใหม่ก็คือ17 68 51แล้วก็61นี่ครับงวดวันที่16พฤศจิกายน2567ของอาจารย์วัดโพนะครับส่วนเบอร์โทรอาจารย์ก็0946474772เด้ออาจารย์ให้เบอร์โทรทุกเที่ยวนั่นแหละครับ จังใดก็โทรมาหาอาจารย์ก็ได้ โอเคเนาะครับเนาะเบิ่งโดนพอสมควรแคปได้แคปอาจารย์สิไปฉันเพลแล้วเดี๋ยวอาจารย์อวยพรให้ FC จักหน่อยนะครับ
3 ตัว
ไปเอาไปรวยได้งวดนี้วันที่10ละออกพรรษาแล้วเนี่ย
เอาไปรวยแล้วว่า
เอาไปด้วย
เอาไปรวยซ้ำนี่ละ
งวดนี้อาจารย์ มั่นใจป่ะครับ
เอาไปรวยเอาไปรวยเด้อพี่น้องเอ้ย
มักตัวใดที่สุด
เอาสามตัว
นะครับจับเอาเลยนะครับ
มักสามตัวเลย
เออ
7 756ไม่ว่า
756
756
นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับอวัดโพนะครับพี่น้องก็ ลองไปจับเอาเองเด้อนะครับสำหรับ3ตัว
พี่น้อง
นะครับ
ก็เลย
อาจารย์วัดโพแล้วก็
ไปเบิ่งกัน
จับให้แค่ตัวเดียวนะครับ 756 ส่วนพี่น้องมักตัวใดก็ลองเอาไปจับเอา
เลยนะครับแล้วก็แคปเลย มา เลยนะครับ
นะครับ 3ตัวลองมาจับเอาเองเด้อ
ว่าจะมาตามตั้งแต่
นะครับแล้วก็จับให้แค่นี้แหละครับบ่จับหลายตัว
ช่วงแต่ว่าแอดมินบ่มีเวลาได้มาเนาะ
สำหรับเลขวิ่งก็บ่เคยพลาดจากเทื่อนะครับเนาะสำหรับแนวทาง
บุญกฐินพ่ออาจารย์ก็บ่ค่อยว่างช่วงนั้น
อวัดโพนะครับผม
พอดีช่วงนี้ว่างแล้วแต่ว่าบ่มีเวลาทางนี้เนาะ
พี่น้องก็มักชอบก็ลองไปหาหยิบจากสลากกินแบ่งเบิ่ง
เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะเป็นแนวทางเท่านั้น
นะครับ ลองเอาไปจับเบิ่งนะครับ ตัวเลขอยู่ในวงกลมนั่นแหละพี่น้องลองเอาไปจับเบิ่งเด้อนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ย้ำนะครับว่า ตัวเลขทุกตัวนะครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการ
ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม1 ไลค์1 แชร์ 1การกดติดตามนะคร
นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางัเท่านั้นนะครับกดเข้ามาที่ผมได้มาตรวจสอบเพื่อพันทางที่ยูทูบนะครับด้วย
บ โอ้โบสถ์เพิ่นงามนะครับเนาะหลังจากบูรณะ ไปที่เรียบร้อยแล้วครับโบสถ์ประมาณเกือบล้านนะครับนี่ หมดไปเกือบล้านเลย นะครับ จากศรัทธาญาติโยมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราติดตามนะครับคนมาสันเพียรเราโอ้กำลัง เดี๋ยวจะได้ขอเวลาเราจากหน่อยเด้อนี่ เราให้บดนหรอกพี่น้องมาหอเราก็เฉียดปั๊บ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 โหลด <laughs> เราห่มผ้า ไปสันเพียร เราไม่ให้บดนหรอกพี่น้องเรามาหอเราก็เขียนเอาเขียนเรา สำหรับอวัดโพนะครับเนาะ เลขวิ่งเราไม่เคยพลาดจากเถื่อที่พี่น้องเลขวิ่งเราไม่เคยพลาด เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ สำหรับแนวทาง5ตัวอรหันต์ นะครับอยู่ในวงกลมนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไป ติดตามนะครับว่าเพิ่นจะมีตัวใดให้นะครับเนาะ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม